สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกุ้งตัวใหญ่กันค่ะ กิโลละ700นะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ เท่าแขนพี่จงเลยนะคะ เร็วเร็วในเร็วไอ้นี่โลเท่ากันไหม อันนี้ โล450อันนี้700อันนี้ตัวใหญ่อันนี้400ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยกินอันไหนดีอะเพื่อนๆปลากระบอก ปลาบอกให้ผือคะ
กระบอก230ค่ะ
อ๋อ
กิโล230
ซื้อปลาบอกไปต้มวะ ซื้อปลาบอกไปต้มส้มวะ
ปลาต้มส้มแกงส้ม
ปลาบอกไปต้มส้มดีกว่า อันนี้ราคาไม่ต่างกันใช่ไหม
220ค่ะ
220นี่ค่ะ กินคนเดียว2ตัวพอนะ2ตัวพอค่ะ มาอยู่ที่แม่ค้าขายปลานะคะ วันนี้ปลาสดกุ้งสดค่ะ
80 บาทค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ค่ะ
ทอดแก๊สให้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เอาค่ะแม่ค่ะ ค่ะ มาซื้อปลารอปลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้เขาทำให้ก่อนนะคะ นี่คือตลาดสะพานวังยาวค่ะ เพื่อนๆอยู่ที่หน้าห้างบิ๊กซีนะคะ จังหวัดตรังนะคะ มีอาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลเนี่ยค่ะปลาทะเลปลากระบอก ตัวใหญ่ๆตัวสดๆเลย พามาชมพามาเที่ยว พามาเที่ยวพามาชมพามาซื้อหานี่ค่ะ คือตลาดสะพานวังยาวนะคะ ตลาดสะพานวังยาว
ปลาบอกทำแกงส้มนะคะ ย่ำก็ได้
ของเราไม่ต้องซับนะคะ ไอ้นี่เกล็ดอย่างเดียวค่ะ
73 บาทค่ะ
นี่ปลาตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ๆ เอาทรายออกค่ะแต่ไม่ต้องซับ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆอันนี้โลละ700ค่ะ แล้วก็อันนี้โลละ400ปลาทะเลนะคะเพื่อนๆกุ้งเลปลาเล ก็ อันนี้ ขีดละ20เท่ากับโลละ200
40 บาทค่ะถ้าตักโล170
อันนี้คือขีดละ13 บาทนะคะกุ้งลายเสือนะคะเท่ากับว่ากิโลละ130นะคะอันนี้130โอเคนะคะเพื่อนๆ ลงไลฟ์ที่นี่นะคะลงไลฟ์ที่กุ้งทะเล บายบาย